ละมาบัดนี้ละสาวอิงมาแล้ว
สุดพอพี่น้องสุดพอ อีหลาของเองเข้าไปล่อง ไม้ในเวที สาวน้อยและเพิ่นโชว์ครั้งแรกครับล่องน้องล่องสุดพอ แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกันก่อนอื่นเข้ามาสวัสดีครับสวัสดี FC หลาของอิงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี FC สุผู้สุคนพี่น้อง วันนี้พบกับซ่องบ้านนอกออนชอนครับเขาเข้ามานี่มาพูดถึงอีหลาครับอีหลาของอิงเข้ามานี่ ผมไปเห็นในคลิปที่น้องขึ้นไปร้องเพลงไอ้ ที่วงที่ เวทีของสาวน้อยและเพื่อนโชว์ครับน้องร้องเพลงไอ้น้องร้องมาออกมาเพราะร้องแห้ง ผมก็อยากให้พี่น้องไปฟังเบิ่งครับไปฟังบางช่วงบางตอนว่า เพลงนี้ม่วนคือผมว่าบ่ ก่อนเขาจะไปฟังเขามาเว้า อีหลาคือได้มาร้องเพลง ในเวทีตัวนี้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเข้าไปประชุม วันที่13เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้าไปประชุมไอ้ รับบทกลรับบทล่ำของแต่ละ คนในวงครับแต่ละผู้ใดจะได้รับบทใดผู้ใดจะรับบทหยัง อีหลาเฮาก็ได้รับบทเป็น น้องพระอภัยมณีพี่น้องฤดูกาลหน้าเฮาก็ถ้าฟังอีหลาล่ำบ่ล่ำเป็นจังได เฮาถ้าฟังอีกเทื่อนึงครับ อีหลาสิเล่นครบบทบาทได้ดีปานใดเฮาคอยติดตาม FC คอยให้กำลังใจอีหลาเฮาครับพี่น้องครับ รับบทเป็นน้องพระอภัยมณีพี่น้องเนี่ยฟังอีกเบิ่งฟังอีกทีนึงว่าเป็นตัวละครตัวไหนพี่น้องแต่ละกะ แต่แก้วนามานี่บ่แม่นอีหลาอยากเล่นแก้วนามาแต่บ่เล่นพี่น้องก็เลยได้มาเป็น น้องพระอภัยมณีเดี๋ยวเฮาไปฟัง เพลงอีหลาครับเพลงอีหลาเฮา ลองไปจังไดพี่น้องเอาเฮาลองไปฟังเบิ่งจัก
ฝัน
ข้าวครับไปฟังเลยครับ
ให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตั้ง ทา
แต่น้องลองมานี่เกินมานี่ผมว่าม่วนนะ พี่น้องลองฟังให้พร้อมกันเลยครับ
บ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท้าให้นั่งมอง
แต่ผมฟังแล้วสุดยอดครับอีหลาครับแล้ว
ถ้า นั้นแม่นนอ
น้องร้องเพลงใดก็ม่วนอยู่แล้วอิ๋งอิ๋งน้องร้องเพลงใดก็ม่วนอยู่แล้วครับ
ว่า แม่น ที่เคียงคัน
แต่ว่า เพลงนี้ก็ บนเครื่องเสียงใหม่ เครื่องเสียงใหม่กลองใหม่ไมค์ใหม่พี่น้อง
อวนพี่ถึงกลางไกล
ม่วน พี่น้องฟังไปพร้อมกันเลยครับ
อภัย สิมา
ผมก็จะเว้าไปนำนี่ล่ะ ไอ้
ช่วย มาทาสวย
มอนิเตอร์ใหม่ลองแล้วน้องก็ยกนิ้วให้
ยังมี
พ่อนนท์
น้อง
บ่ต้องว่าไม่ราคาแสนไม่ราคาอย่างอีหลาเขาก็ลอง สุดยอดอยู่แล้วพี่น้องพี่น้องฟังไปเลยครับฟังไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องเลย เป็นไรครับ สมกับฉายา ว่าที่ราชินี ธิดาว่าราชินีหมอลำครับราชินีหมอลำ อนาคตข้างหน้าบ่ไกลเกินเอื้อมครับเฮา FC อีหล่าพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง พร้อมสนับสนุนพร้อม support แม้แต่ เดี๋ยวFC ทุกคนได้ทุกคนต่างๆ ที่บ่เคยได้มาพบอีหล่ามาพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ก็จะได้มา พบมาพ้อเพราะว่า เฮาก็จะนำเสนอพวกนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ก็ฝากพ่อๆแม่ FC กด ไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อตอนนี้ช่องบ้านนอกออนชอน ถูกปิดกั้นอย่างหนักครับ เพราะว่า บ้านนอกออนชอนนี่ ไปทำผิดละเมิดกฎเพิ่นนะครับพี่น้องเอาคลิปเก่ามาลงก็เลยโดนพักโดน ระงับการมองเห็นไป3 เดือน พี่น้องก็ซอยกันมาดันมาแชร์เนาะให้ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับ หลายๆเทื่อคนสมเห็นว่าเอ้ยคลิปขึ้นหน่อยแต่เห็นว่าโดนคลิปผมพี่800-900ครับลบถึงเบิร์ดนี่กำลังเริ่มใหม่พี่น้อง คลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งคลิปต่างๆ ผมส่วนมากจะลงแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งยามวันหยุดผมก็จะลงแบบ ท่องเที่ยวหรือของกินในสิพี่น้องส่วนใหญ่นี่ คลิปมีทั้งหมด800กว่าคลิป900กว่าพันพี่น้องลบถึงเบิร์ดนี่เริ่มใหม่ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด ซับกระดิ่งไว้พี่น้องเฮาสมีเรื่องเล่าๆของเล่าเรื่องดีๆของอุ๋งอิ๋งว่านำเสนอให้พี่น้องฟังครับ สวัสดีครับ